สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้สโรจน์อุบลก็เช่นเคยนะครับ จะมาพูด <coughs> และมาเล่าเกี่ยวกับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา ช่วงนี้ก็ได้ไปฝึกไปหัด ร้องรำทำเพลงอยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เพราะว่าเตรียมการที่จะเปิด วง ในวันที่ ยี่สิบ กันยาหกแปด ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับสำหรับ ฤดูการเปิดวง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวงที่หนึ่ง ถ้าใคร พร้อมก็เดินทางไปให้กำลังใจ แก่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา และถ้าใครไม่สะดวกก็ เข้ากลุ่มปิดก็ได้นะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบ เพราะเป็นวันที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง จะได้เปิดวงแล้ว และสำหรับ คลิปนี้ผมก็ฝากอีกนะครับสำหรับ ท้ายคลิปเกี่ยวกับงาน ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งคืองานบุญกฐินของพ่อเอกแม่หน่อยและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปีที่สอง ที่บ้านหนองคู อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษในวันที่ สามสิบ ตุลา หกแปด อย่าลืมนะครับ สำหรับ งานกฐินปีนี้ก็เช่นเคย มีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงที่หนึ่ง มาร้องลำทำเพลง ให้ฟังเช่นเคยอยู่ที่วัดบ้านหนองคูนะครับสำหรับคลิปนี้สโรจน์วนก็ฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ